สวัสดีครับ สวัสดีชาว ALPHATECH ทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า SMART SCAN นะผมอยู่ในรถ Mitsubishi Triton ครับแล้ว Mitsubishi Triton คันนี้เป็นรถสายซิ่งเลย แล้วเรามาดูกันว่าเจ้า SMART SCAN อ่ะพออยู่กับรถซิ่งซิ่งอ่ะมันหล่อและฟังก์ชันมันครบแค่ไหนนะครับผมนี่เลยครับเจ้า SMART SCAN ที่อยู่ในรถสายซิ่งนะครับผมบอกเลยว่าติดตั้งเข้าไปแล้วอ่ะดูเท่มากๆนะฮะ SMART SCAN อ่ะเขาไม่ได้มีเพียงแค่แบบว่าดู ค่าต่างๆ ดูอะไรได้อย่างเดียว เขายังสามารถเช็คโค้ดเคลียร์โค้ดแล้วก็ตั้ง alarm เตือนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนน้ำหล่อเย็นในห้องเครื่องได้ด้วยนะครับ คนที่ใส่เกจวัดใช่ไหมส่วนมากเกจวัดอ่ะบางทีเราอาจจะแบบเป็นสายแฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย SMART SCAN อ่ะเขาไม่ได้เป็นแค่แฟชั่นอย่างเดียว เขายังมีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะสมกับการใช้รถในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แล้วทีเนี้ยเจ้า SMART SCAN ใช้งานยังไง นี่นะครับผมมาดูฮะ SMART SCAN มีหน้าจอ display ทั้งหมด 7 หน้านะครับผมอย่างเช่นนี้ฮะหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 3 4 5 6 7 หลักๆ ส่วนมากผมจะตั้งไว้ที่หน้า speed รอบ RPM MAP นะครับ แล้วก็ ECT ก็คืออุณหภูมิความร้อนนะครับผม ทีเนี้ยผมจะตั้งไว้หน้านี้ใช่ไหมคือดูนะ คือมันใช้แทนวัดรอบเกจวัดรอบตัวที่บอกว่าแพงๆได้เลยนะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยผมลองเบิ้ลเครื่องให้ดู เห็นไหมคือเขาก็ทำงานได้แบบว่าไม่ delay อ่ะคือทำงานได้แบบชัดเจนอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้ฮะเรามาดูกันว่าพอ SMART SCAN เนี่ยสมมติวันหนึ่งคุณขับรถไป เกิดความผิดปกติในรถของคุณ แล้วทีเนี้ยมันมี check engine ขึ้น เราจะตรวจสอบยังไง เราจะเข้ามาดูโค้ดยังไงว่าเอ้ยมันเกิดความผิดปกติอะไรนะครับ เพียงแค่คุณ touch screen ไปที่ปุ่มนี้ ปุ๊บ ทีนี้คุณ read DTC ปุ๊บ ตอนนี้คือ no DTC เพราะรถคันนี้ไม่ได้มีความผิดปกติ แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งรถคุณเกิดความผิดปกติขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขึ้นโค้ดที่เกิดความผิดปกติขึ้นมาให้เรานะฮะ แล้วทีนี้รถบางคันพอมันขึ้นโค้ดอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้าสู่ safe mode พอมันอยู่ใน safe mode เนี่ยรถคุณอาจจะไปต่อไม่ได้ก็ได้ อันอาจจะบอกว่าสมมติคุณฉุกเฉินอยู่ตรงไหนก็แล้ว แต่ที่มันแบบเดินทางอยู่อะแล้วพอเข้า safe mode อะรถคุณมันไม่สามารถใช้งานได้อะ คุณทำไงล่ะทีนี้ SMART SCAN ครับ ก็สามารถ ที่จะ เคลียร์โค้ดได้ โดยการที่เข้ามาตรงนี้เคลียร์ DTC แต่เพราะตอนนี้รถคันนี้ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้มีโค้ดที่ต้องเคลียร์ ใช่ไหมแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องเข้ามาที่เคลียร์ DTC ตรงนี้ ถ้าหากว่ามันขึ้นโค้ดใช่ไหมอ่ะเรื่องหนึ่งจบไปของเรื่องของการที่ เคลียร์โค้ดที่เด้งขึ้นมา พอ check engine ขึ้นเคลียร์โค้ดไปแล้ว ทีนี้เรื่องที่เป็นไฮไลท์เลยเรื่องของการตั้ง alarm เตือนอุณหภูมิความร้อนนะครับ ก็คือทำอย่างนี้ฮะ touch เข้าไปเหมือนกัน ปุ๊บแล้วเลือกไปที่ฟังก์ชัน overheat alarm touch เข้าไปครับ คือเราสามารถตั้งเตือนอุณหภูมิความร้อนได้ตั้งแต่ 90 องศาถึง 130 องศาเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่130 องศา เหมือนผมจะตั้งไว้ที่ 95 ใช่ไหมคือรถอะไรก็แล้วแต่ที่เกินอุณหภูมิความร้อนเกิน 95 ก็ค่อนข้างจะอันตรายมากๆแล้วครับ คุณต้องรีบจอดเพื่อให้ความร้อนอ่ะมันเย็นลง แล้วก็รีบไป service นะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ พอหากว่าความร้อนมันเกิน 95 เนี่ย เจ้า Smart Scan จะมี alarm เตือนดังมาดังปี๊ดดังยาวๆ จนกว่าความร้อนของคุณจะลง คือถ้ารถคุณเนี่ย คุณจะสามารถดูได้ตลอดนะว่าความร้อนมันขึ้นไปแค่ไหน บางทีมันอาจจะเกิน 95 เกินไป100คุณต้องจอดแล้วนะครับ นี่แหละครับก็คือฟังก์ชันที่เจ้า Smart Scan มีไว้บอกเลยว่า มันเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆนะ ยิ่งจะเป็นแบบเนี่ยรถแต่งๆรถซิ่งเงี้ยเราอาจจะ modify เครื่องมาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมมันอาจจะเกิดความผิดปกติตอนไหนก็ได้ หรือรถบ้านทั่วไปเนี่ยเหมือนแบบคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้บอกว่า เอ้ย สังเกตรถตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่ารถเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนจะเป็นคนใช้งานชีวิตประจำวันผู้หญิงอย่างเงี้ยพอเกิดความผิดปกติเงี้ยเจ้า Smart Scan อ่ะช่วยคุณได้แน่นอนนะครับไม่ต้องตกใจครับแค่มี Smart Scan ไว้หายห่วงครับผมราคามันคุ้มมากนะเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นเองทั้งหมดเนี่ยและติดตั้งง่ายมากๆลูกค้าสามารถสั่งซื้อแล้วเอาไปติดตั้งได้เองเพราะเพียงแค่เอาเจ้า Smart Scan อ่ะเสียบเข้าไปที่ปลั๊ก OBD2 ของรถคุณแค่นั้นเองง่ายมากๆนะครับผมรถที่เป็นปีสัก 2,500 ขึ้นมาส่วนมากอาจจะมีปลั๊ก OBD2 หมดแล้วย้ำอีกครั้งครับ Smart Scan นะฮะราคาเพียงแค่ 2,500 บาทนะครับผมถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้ที่ Facebook Fanpage ALPHATECH นะครับผมก็สินค้ารับประกัน 1 ปี จัดส่งฟรี มีเก็บปลายทางเพิ่มเพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า Smart Scan ครับผมหล่อครบเหมาะสมกับการใช้งานชีวิตประจำวันมากๆครับผมยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ